สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวิเศษชัยชาญ สรุปผลงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง พิธีมอบธงครัวเรือนปลอดภัยจากยาเสพติด หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่ หมู่บ้าน ประกอบด้วย หนึ่ง บ้านบางหัก หมู่ที่ สาม ตำบลหัวตะพาน จำนวน สี่สิบ ครัวเรือน สอง บ้านหัวกงเกวียน หมู่ที่ หก ตำบลหัวตะพาน จำนวน ห้าสิบสอง ครัวเรือน สาม บ้านท้ายราช หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหัวตะพาน จำนวน สี่สิบ ครัวเรือน และ สี่ บ้านไผ่ดำ ตำบลไผ่ดำพัฒนา จำนวน สี่สิบ ครัวเรือน สอง กิจกรรมสัมมนาการเรียนรู้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สี่ หมู่บ้าน หมู่บ้านละ สามสิบ ครัวเรือน ประกอบด้วย หนึ่ง บ้านห้วยคล้า หมู่ที่ สาม ตำบลสาวร้องไห้ สอง บ้านดอนสะแก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลไผ่วง สาม บ้านไผ่จำศีล หมู่ที่ เจ็ด ตำบลไผ่จำศีล และ สี่ บ้านหลักขอน หมู่ที่ สาม ตำบลตลาดใหม่ สาม กิจกรรมจัดทำแผนพัฒนาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน หก หมู่บ้าน หมู่บ้านละ สามสิบ ครัวเรือน ประกอบด้วย หนึ่ง บ้านม่วงขวัญ หมู่ที่ สี่ ตำบลม่วงเตี้ย สอง บ้านหัวคลอง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลม่วงเตี้ย สาม บ้านคลองขนาก หมู่ที่ สิบ ตำบลบางจัก สี่ บ้านศาลเจ้าพระราม หมู่ที่ สาม ตำบลยี่ล้น ห้า บ้านท้องคุ้ง หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลบางจัก และ หก บ้านกะรา หมู่ที่ ห้า ตำบลบางจัก สี่ กิจกรรมบูรณาการแผนชุมชนระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบเอ็ด ตำบล ประกอบด้วย หนึ่ง ตำบลไผ่จำศีล สอง ตำบลบางจัก สาม ตำบลม่วงเตี้ย สี่ ตำบลสี่ร้อย ห้า ตำบลท่าช้าง หก ตำบลศาลเจ้าโรงทอง เจ็ด ตำบลสาวร้องไห้ แปด ตำบลไผ่ดำพัฒนา เก้า ตำบลยี่ล้น สิบ ตำบลตลาดใหม่ และ สิบเอ็ด ตำบลคลองขนาก ห้า อื่นๆ ตามหน้าที่ความรับผิดชอบ สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง รายงาน